ก่อน สามสิบแปด ครัวเรือนนะคะที่เขาจะขายขยะให้กับเราแต่เดี๋ยวนี้เพิ่มมา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเห็นผลกำไรแล้วก็เป็นเงินนะคะที่ขยะที่ไม่ได้ประโยชน์แต่มันก็
พวกเรากลุ่ม เอส ซี ศูนย์ ห้า ได้มีการจัดกิจกรรม การประชุมผู้นำชุมชนประจำตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาชุมชน โดยมีการแบ่งกลุ่มออกเป็น สี่ กลุ่ม ตามหัวข้อที่จะพัฒนาดังนี้ ด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีอาจารย์วราวุฒิ จอสูงเนิน เป็นที่ปรึกษาประจำกลุ่ม ซึ่งในด้านสิ่งแวดล้อม มีความต้องการในการพัฒนาธนาคารขยะ โดยมีการใช้ถุงในการแยกขยะ ห้า ประเภท ให้กับชาวบ้าน และต้องการเพิ่มสมาชิกเพื่อขยายไปยังหมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ สิบห้า รวมถึงมีการขยายกิจการในการรับซื้อขยะไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ทำความดีโดยการเป็นจิตอาสาในการเก็บขยะ คัดแยกขยะ และทำความสะอาดชุมชน สอง เดือนต่อครั้ง ด้านสถานที่ท่องเที่ยวภายในตำบลร่อนทอง โดยมีอาจารย์ชาติวุฒนาจิรันทรเป็นที่ปรึกษาประจำกลุ่ม ซึ่งในด้านการท่องเที่ยวนั้น หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบหก บ้านร่อนทองกับบ้านหนองใหญ่ จะพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นภูมิทัศน์ที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวให้มากที่สุด โดยมีการปลูกต้นไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบลร่อนทอง คือต้นยางนา และพัฒนาเป็นสถานที่ปั่นจักรยาน ออกกำลังกายในตอนเช้า ยังมีโครงการแก้มลิงของหมู่ สิบแปด จะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และมีสถานที่ให้กางเต็นท์ ซึ่งฤดูหนาวจะเหมาะสมที่สุดในการกางเต็นท์ และหมู่ที่ สิบแปด ยังมีป่าที่ใกล้กับโครงการแก้มลิง ทำให้มีทุ่งดอกกระเจียว และเห็ดในป่า ชาวบ้านจะได้เก็บมาขายให้กับนักท่องเที่ยว ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการเก็บของป่ามาขาย อีกทั้งยังมีคาราวานช้าง ให้นักท่องเที่ยวได้ขี่ช้างเดินชมป่า ด้านสุขภาพ โดยมีดร.ณัฐพลแสงคำ เป็นที่ปรึกษาประจำกลุ่ม กลุ่มประชากรเป้าหมายด้านสุขภาพประกอบด้วย กลุ่มผู้สูงอายุแบบติดเตียง ติดบ้าน และติดสังคม จะมีการนำแอปพลิเคชันมาใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรัง มีการพัฒนาแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพประชาชน เพื่อนำร่องในการเป็นผู้นำด้านการนำแอปพลิเคชันมาใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุ และประชาชนในเขตตำบลร่อนทอง มีการจัดกิจกรรมออกกำลังกาย การฟ้อนรำ อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมแข่งพายเรือ เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในเขตองค์กรบริหารส่วนตำบลร่อนทองอีกด้วย ด้านสินค้าโอท็อปประจำตำบลร่อนทอง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ จีวัฒนา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นรินทร์ทิพย์ พิมพ์กรัต เป็นที่ปรึกษาประจำกลุ่ม ทางตำบลได้เลือกน้ำพริกหน่อแม่มดของหมู่สิบมาพัฒนาต่อยอด ซึ่งมีจุดเด่นคือ รสชาติดี ไม่ใส่สารกันบูด มีการคั่วแห้งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำพริกเสียเร็ว และจุดอ่อนคือ แพ็กเกจยังใส่ถุงอยู่ ผลิตน้ำพริกตามออเดอร์ที่มีคนสั่งเท่านั้น ยังไม่ลงขายตามตลาด หรือบูธสินค้าโอท็อป วัตถุดิบต้องสั่งซื้อจากตลาด แนวทางในการพัฒนาหรือยกระดับสินค้าคือ พัฒนาน้ำพริกให้มีความเป็นมาตรฐาน มีความปลอดภัย และยังรณรงค์ให้มีการปลูกวัตถุดิบเอง เพื่อลดต้นทุนในการผลิต ประชาสัมพันธ์ ขยายการตลาด เพิ่มช่องทางในการขายสินค้า เช่นตลาดออนไลน์ บูธสินค้าโอท็อป ขยายสมาชิก ขยายเครื่องมือในการผลิต พัฒนาเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์ มีการเพิ่มภาษาอังกฤษส่งออกต่างประเทศ